อันนี้ก็อีกนะภายใต้ความไม่แน่นอนต่างๆที่ว่าถ้าว่าเกิดแบบมันเกิดเอ่อ scenario หรือฉากทัศน์ที่ว่ามันเกิดสงครามการค้าอย่างเต็มที่คุยกันไม่ได้เลยระหว่างอเมริกาสหรัฐการค้าระหว่างสองประเทศเนี่ยไม่นั่นเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะชันลงกว่านี้และตรงนี้ก็จะลึกขึ้นกว่านี้นะเลยของที่เราต้องจับตามองเนี่ยในช่วงนี้ไอ้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยคือตัวสำคัญเลยก็คือเนี่ย การเจรจาโดยเฉพาะนะฮะกับระหว่างเนี่ยสหรัฐกับทางจีนนะเป็นตัว main ที่ที่ที่จะส่งผลกระทบต่อต่อโลกแล้วก็ต่อไทยนะแล้วก็แล้วก็ของแน่นะฮะการเจรจาของเราเองนะครับว่าว่าจะได้เงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยในการที่ดูตรงนี้นะแต่อย่างที่เรียนเนี่ยเพื่อสบายใจหน่อยผมคิดว่าไอ้การช็อคตัวนี้ที่จะบอกว่าทุกอย่างมันจะ ดิ่งไปมหาศาลเนี่ยก็ดูเทียบกับ episode อื่นๆเนี่ยนะครับก็คิดว่ายังไม่น่าที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าผมคิดว่ามันก็ชัดว่า หลายปาร์ตี้ก็ก็คิดว่าไอ้ระดับภาษีนำเข้าที่มีอยู่ตอนเนี้ยใช่ไหมฮะไอ้ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งสหรัฐบนจีนจีนบนสหรัฐเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน มันเออมันมันมันไปอย่างนี้มันไม่ได้อะ แล้วถามว่าทำไมเพราะว่า ถ้าเราดูภาคการผลิตของอเมริกาเองเนี่ยพึ่งนะฮะการนำเข้าของชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะของที่มันเป็นสินค้าขั้นกลางเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวเลขอยู่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าสินค้าเนี่ย อะไรขั้นขั้นกลางใช่ที่จะเอาไปใช้ในการผลิตต่อเนี่ย สี่สิบหก ในอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจากจีนพูดง่ายๆคือถ้าอยู่ตัดตรงนั้นมาไม่ได้เลยแล้วเขาจะผลิตยังไงอ่ะ ผมคิดว่าท้ายที่สุดเนี่ยไอ้โอกาสที่แบบมันจะเกิดเนี่ยไอ้แบบ trade war อย่างเต็มที่อะไรต่างๆซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะไอ้เนี่ยจะลงแรงเลยมันไม่น่าจะเกิดนะฮะก็เลยมันก็น่าจะมีอะไรที่แบบ เป็น scenario ที่เออท้ายสุดก็เจรจาอะไรไปได้ก่อนแต่แต่ไม่ใช่เจรจาแล้วจบใช่ไหมแต่มีอันนี้เคลียร์ไปก่อนอ่าแล้วแล้วก็อันนี้ต้องไปคุยต่อระหว่างนี้ก็มีผสมภาษีอะไรอย่างนี้ แต่ถามว่าลงไหมลง อันหนึ่งที่ออกมาจากไอ้อีกนัยยะหนึ่งที่เราสามารถถอดได้จากไอ้การเจรจาล่าสุดของสหรัฐกับทางสหราชอาณาจักรเนี่ย อันแรกเลยก็คือไอ้สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ อยู่ <laughs> อันนี้ขนาดประเทศ ยู เค ที่แบบเขาเออนำเข้าจากสหรัฐมากกว่าเขาส่งออกพูดง่ายๆคือคือสหรัฐไม่ได้มีขาดดุลกับทาง ยู เค ยังโดน สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเลยไอ้คนอื่นยังไงก็ โดน สิบเปอร์เซ็นต์ เลยไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงก็อยู่ซึ่งไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า มันเยอะ จริงๆมันไม่น้อยเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะมากเลยไอ้เรื่องของเนี่ยไอ้การค้าโลกอะไรต่างๆเนี่ยยังไงมันก็ drop ลงแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยนะจะมีนัยยะเนี่ยกับไอ้ที่บอกไว้ข้างหน้าเนี่ยว่าไอ้โลกหลังทั้งหมดเนี่ยมันผ่านไปมันจะไม่เหมือนเดิม อีกอันหนึ่งที่ที่ที่ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงหน่อยก็คือว่าหลักการอันหนึ่งสำคัญของการค้าโลกอ่ะที่ทุกทุกที่ยึดกันไว้เดิมอ่ะคือไอ้ตัวที่เขาเรียกว่า เอ็ม เอฟ เอ็น อ่ะ Most Favored Nation อ่ะคือถ้าทุกคนต้องได้อันที่ดีที่สุดที่ผมให้คนนี้อย่างเงี้ยเพราะมันจะได้แบบ ไม่ใช่ว่าคนนี้มาได้แบบนึงอีกคนนึงมาอีกแบบนึงเนี่ย อันนี้จากไอ้สัญญาที่ที่เขาตกลงกันเบื้องต้นดูเหมือนว่า ไม่ ไม่ apply แล้ว วุ่นวาย ในเรื่องของเกี่ยวกับการค้าเนี่ย สูงนะฮะสูงมากขึ้นซึ่งก็ซึ่งก็อีกจะกระทบนะฮะว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ end game เนี่ยของไอ้ทั้งหมดตรงนี้จะจะเป็นยังไงนะฮะต้องค่อยๆดูไปนะฮะว่ายังไง